Tzone ติดเกม สวัสดีครับ เอาละจ้านะฮะ วันนี้ก็มาพบกับผมนะทีเจโตนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับรายการ Tzone ติดเกมนะครับผมวันนี้ก็ขอเสนอมาสไรเดอร์ตัวใหม่นะครับผมสดๆร้อนๆกันเลยครับเปิดตัวกันได้ไม่นานละสักพักหนึ่งนะฮะสำหรับมาสไรเดอร์คนที่ 4 นะครับผมในซีรีส์มาสไรเดอร์เอ็กเซนะฮะเขาก็ชื่อมาสไรเดอร์เลเซอร์นั่นเองนะครับผมถ้าอ่านผิดเสียงออกผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับผมนะแล้วคราวนี้เขามากันเป็นมอไซค์กันเลยทีเดียวนะครับผมอีกแล้วก็เป็นอีกครั้งนะครับผมที่เราได้เห็นยานพาหนะนะครับผมที่มีชีวิตจริงๆนะอย่างเช่นรอบที่แล้วก็ เป็นหุ่นยนต์ AI นะครับผมมอไซค์มาสไรเดอร์ไฟนะครับผมหรือว่าเป็นรถของไทโนดอนนะครับผมของมาสไรเดอร์ไดรฟ์นี่ก็ มีการโต้ตอบ reaction นะฮะแต่คราวนี้คือเขาเป็นคน แล้วมาแปลงร่างเป็นมอไซค์นะครับผมโอเคนะจะเป็นยังไงก็มาถึงข่าว Ex-Aid กันแล้วนะฮะที่จะ มีมอไซค์นะครับผมเป็นของตัวเองนะ เห็นที่จะต้องพึ่งมาสไรเดอร์คนนี้แล้วล่ะเลเซอร์เนี่ยนะครับผม สำหรับประวัติของมาสไรเดอร์สายแว้นตัวนี้นะครับผมเขาก็มีชื่อว่า คุโจนะคิริยะนะครับผม คิริยะนะครับเป็นหมอนะครับผมหมอเหมือนเขาในเรื่องเขาบอกว่าเป็นหมอชันสูตรนะครับผมผ่าดูนู่นดูนี่นะฮะ นะครับผมผู้แปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์เลเซอร์ด้วยเกมบาคุโซไบนะฮะ ก็เป็นแนวเกมแบบขับมอไซค์แข่งรถมอไซค์แนววิบากแข่งกันนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่รู้จุดประสงค์ที่แน่ชัดอะไรเกี่ยวกับเขานะครับผม นะแต่ว่าก็มีเรื่องของการหลอกใช้พระเอกกันแล้วนิดนึงนะฮะ นะครับผมเพราะว่าอยากจะให้พระเอกมาช่วยนะฮะแบบแสดงตอนแรกทำทีเป็นเพื่อนนะฮะ แต่จริงๆก็อยากจะชันสูตรไอตัว บัคสเตอร์นะฮะ ก็เลยทำเป็นกุเรื่องมาหลอกอะไรประมาณนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไร นะแต่ว่าฝีมือในการต่อสู้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมจริงๆนะเอาละครับก็มาดูรายละเอียดของ มาสไรเดอร์ Lazer กันดีกว่านะครับ เขาเป็นมาสไรเดอร์นะครับผมที่แปลงร่าง เริ่มจากเวล1ไปเวล2เช่นเคยนะครับผมนะตามแบบฉบับของซีรีส์เรื่องนี้นะครับถึงแม้ว่าเลเวล1นะจะมีลักษณะกับเหมือนกับมาสไรเดอร์ตัวอื่นนะครับผมแต่เลเวล2เนี่ยเขาเป็นมอไซค์อย่างที่ได้บอกไปตอนแรกนะครับผมใช่ครับเป็นมอไซค์เลยนี่ฮะ แล้วก็ไม่เหมือนมาสไรเดอร์ Accel ในเรื่องมาสไรเดอร์ดับเบิลนะฮะมาสไรเดอร์ Accel ที่เป็นตัวแดงๆอักสึนะฮะตัวนั้นคือเขาเป็นคนใช่ไหมฮะแล้วมาจับลงจับล้อนะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยเลเซอร์เนี่ยก็คือเป็นมอไซค์รูปร่างมอไซค์เลยเครื่องนี่ก็เป็นมอไซค์เลยนะครับผม นะโดยเข็มขัดเนี่ยเวลาเขาเลเวล2และ level up เนี่ย มันจะไปอยู่ตรงกลางลำตัวของตัวรถมอไซค์เนี่ยมอไซค์ก็เป็นรุ่นมอไซค์วิบากนั่นเองนะครับผม สามารถเพิ่มลดเลเวลได้นะด้วยตัวของเขาเองนะครับผม แต่ว่าความเร็วสูงสุดของเขาเนี่ยจะไม่สามารถทำได้นะถ้าไม่มีคนมาขับดังนั้นก็คือก็ต้องพึ่งคนขับอยู่ดีนะครับผมนะ จึงต้อง มีคนขับเพื่อที่จะแสดงพลังที่แท้จริงของเขาออกมานะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ถูกใจนะอยากจะเชียร์มาสไรเดอร์สายแว้นตัวนี้นะมาสไรเดอร์เลเซอร์เนี่ย ก็แบบบางคนกลัวว่าจะเป็นกระสอบทรายหรือเปล่าพี่หรือว่าจะอยู่รอดยันจบหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับผมว่าจะรอดไหมนะแต่ว่าในใบปิดของเล่นนะหรือว่าข่าวที่ออกมาตอนนี้ในซีรีส์มาสไรเดอร์เนี่ย เลเซอร์ตัวเขาเองเนี่ยมีเลเวล3ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวเลเวล3เนี่ยทำให้เขากลับมาเป็นรูปร่างคนอีกครั้งนะฮะแล้วก็หน้าตาเท่ด้วยนะดูจากรูปภาพนะครับผมอาวุธนี่ก็เป็นเขียวนะครับผมเอา2อันมาประกบกันก็เป็นหน้าไม้นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ว่าตัว หนังสือ spoil นี่ออกมาแล้วนะครับผมเพราะนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะซีรีส์มาสไรเดอร์นี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับผมฉายทุกวันอาทิตย์นะต้องขอบอกก่อนว่าฝีมือมาสไรเดอร์ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับผมคือเป็นเลเวล1แล้วไปตบกับไอตัวเกนมุเลเวล3เนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้ว <laughs> ใจมาก่อนนะครับสามารถรับชมได้นะผ่านเพจ TzoneTV โดยเราจะแชร์ลิงก์จากเพจต้นฉบับนะครับผมที่เขา ลงอัพกันอยู่ทุกวันอาทิตย์นะตอนเช้าๆนะครับก็ขอบคุณข้อมูลส่วนหนึ่งจากเพจ J Hero ด้วยนะครับผมหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้อีกทีด้วยนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่อง TzoneTV ด้วยครับกับรายการ Tzone ติดเกมนะวันนี้ทีโซนขอลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ